สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศฤทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อวิธีค้นหาหุ้นที่ซื้อตอนนี้แล้วคาดหวังกำไรได้เยอะนะสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำไปแล้วว่าหุ้นตัวไหนเดือนเมษาเนี่ยยังคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสซื้ออยู่บ้าง แล้วเราก็วิเคราะห์ไล่ทุกตัวในเซ็ตร้อยเลย สิ่งที่พบเจอก็คือจะมีหุ้นที่ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าปรากฏว่า upside น้อยถูกไหมเราถูกว่าหุ้นมันแพง คราวนี้เราก็เลยมาต่อยอดจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อที่จะทำการบ้านเพิ่มเติม ซึ่ง โดยปกติเนี่ยเกณฑ์ซื้อขายหุ้นเนี่ยบางคนก็ซื้อขายโดยอิงกราฟเทคนิค ผมเรียกว่าปกติการลงทุนมันจะมีถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมสัดส่วนที่พอดีถูกไหม ซึ่งการซื้อขายแบบสไตล์นักเก็งกำไรอ่ะส่วนใหญ่จะซื้อแบบเวลาเหมาะสมหมายความว่าซื้อปุ๊บราคาขึ้นเลย เราไม่อยากรอนานหรอกเพราะเราต้องการเก็งกำไร เราก็มักจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ว่าหุ้นนั้นซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมี upside เยอะหรือ upside น้อย แต่ตรงกันข้ามสำหรับใครที่เป็นสายพวก VI โดยธรรมชาติเนี่ยเราก็มักจะเนื่องจากเขาไม่ได้ซื้อขายหุ้นบ่อยๆ แล้วก็ถือนาน ก็จึงต้องคาดหวังว่าเอ้ยซื้อแล้วอยากให้มันหุ้นมันขึ้นเยอะๆกำไรเยอะๆ ซึ่งถ้าเราเรียงลำดับนะครับ หุ้นที่จากประสบการณ์ส่วนตัวผมที่หุ้นแล้วกำไรเยอะสุดก็จะเป็นหุ้น turn around ก็คือพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรแล้วกลายเป็น growth stock อันเนี้ยก็จะกำไรมากสุด เหตุผลเพราะว่าเวลาหุ้นที่ turn around หมายความว่าหุ้นนั้นนะเขาขาดทุนมายาวนาน พอเขาขาดทุนมายาวนานเนี่ยราคาเขาจะต่ำกว่าปกติ เพราะคนไม่ได้สนใจ พอเขากลับมาพลิกฟื้นเนี่ยแล้วพลิกฟื้นได้ต่อเนื่องเนี่ยสุดท้าย upside จะเยอะ ถ้าเกิดว่าใครฟังมานานผมจะยกตัวอย่างก็จะเป็นหุ้นอย่างเช่น สมัยก่อนตอนที่เราสแกนหุ้น turnaround กันนะครับก็จะมีคนถามหุ้นซิงเกอร์มา ซึ่งก่อนหน้านี้หุ้นซิงเกอร์เนี่ยถ้าเราดูกำไรเนี่ย ก็คือเขาจะมีช่วงที่ราคาเขาลงใช่ไหมแล้วกำไรหุ้นซิงเกอร์ก็ลงขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอกำไรเขา turnaround หมายความว่าพลิกเนี่ยจากกำไรขาดทุนเนี่ยแล้วพลิกกลับมามีกำไรแล้วสุดท้ายเนี่ยกำไรโตเรื่อยๆเนี่ย พอกำไรโตขึ้นเรื่อยๆราคาก็ขึ้นเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะ upside เยอะสุด ส่วนที่2เนี่ยที่ upside ตามมาเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้น growth stock ต่อเนื่องยาวนานยกตัวอย่างคล้ายๆ Com7 Com7 ก็คือว่าถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหกำไรเขาโตมาตลอดอะ พอกำไรโตมาตลอดราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นประเภทที่ 2 เพราะฉะนั้น turn around แล้วพลิกเป็น growth เนี่ยก็ maximum สุดต่อมาก็ growth stock นะครับอันนี้แต่ว่าถ้าถามว่าปัจจุบันแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยยังมีกำไรอีกนะครับ จริงๆวิธีการวิเคราะห์ถูกแพงหรือ upside เนี่ยมีหลากหลายวิธีนะ อาจจะใช้วิชาทางกราฟเทคนิคก็มีวิธีทางกราฟเทคนิคก็มีนะครับ จะใช้พวก ฟิโบนัชชีก็ได้ หรือจะใช้ร่วมกับการนับ Elliott Wave ก็ได้ แต่ถ้าผมจะแนะนำส่วนตัวที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวก PE คืออิงพวกสายพื้นฐานหน่อย นะครับ ซึ่งคำว่า upside เนี่ยปกติอย่างนี้ก่อนนะ ปกติโดยธรรมชาติ ถ้าผมยกตัวอย่างหุ้นที่กำไรเติบโตต่อเนื่อง 3 ปีเนี่ย โดยธรรมชาติเขาจะมี upside ของเขาแหละ คือเขาจะมี target price ในแต่ละปี เสร็จแล้วเวลาเราจะตัดสินใจเลือกซื้อเนี่ยเราพอเรารู้ target price แล้วเนี่ย เราก็เรียกว่า margin of safety ก็คือว่าห่างจากราคาเป้าหมายนั่นแหละ ถูกไหม ห่างจากราคาเป้าหมาย นะครับ ถ้ายิ่งห่างเยอะก็แสดงว่าเราคาดหวังกำไรได้เยอะ แต่ว่าการที่เราจะรอให้ราคามันลงเยอะๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ถูกไหม เพราะการลงทุนเนี่ยมันแตกต่างจากการพนันตรงนี้แหละ เพราะว่าโอกาสและผลตอบแทนเนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตลอดเวลา แล้วแต่สภาวะ หุ้นบางตัวเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีแต่ว่าเกิดตกใจเหมือนคนรวยหุ้นจากวิกฤตอ่ะหุ้นดีๆมั่นคงเยอะแยะเลยแต่ว่าวิกฤตราคามันลง เราก็ซื้อได้ราคาที่ถูกแต่ว่าวิกฤตเนี่ยนานๆทีเกิดที มันอาจจะไม่ได้เกิดบ่อยเหมือนโควิดอ่ะบางคนเข้ามาลงทุนช่วงโควิดเนี่ยก็โชคดี เกิดโควิดโรคระบาดก็โอ้โหนานๆทีเกิดทีพอเกิดทีหนึ่งราคามันก็เลยลง คนที่ซื้อช่วงนั้นก็ปัจจุบันก็ได้กำไรไป อ่ะนะครับ คราวนี้วิธีการที่จะค้นหาพวกนี้ผมจะแนะนำอย่างง่ายๆก่อนนะ เราจะใช้วิธีการนี้ก่อน คือผมเชื่อว่าหุ้นแต่ละตัวเขาจะมีระดับ PE เฉพาะตัวก่อนนะ ผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าผมแบ่งเองอ่ะหุ้นส่วนใหญ่จะมีระดับ PE เฉพาะตัวแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือพวก PE สูงเมื่อกี้คล้ายๆพวก Com7 หรือว่า JMart ปัจจุบันนะ ก็คือ PE สูงเพราะว่าเขาเป็นหุ้นที่กำไรเติบโตต่อเนื่อง คนเริ่มคาดหวังเขาแล้วว่าเขาจะกำไรโตไปเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะเทรด PE สูงตลอดเวลา นะครับ หุ้นประเภทที่ 2 คือ PE กลางๆ คล้ายๆพวก Set Index อะแถวๆ10 กว่าเท่าเนี่ย10 เท่าขึ้นไปจนถึง 10 กว่าเท่าอ่ะอาจจะแตะ 20นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่เวียงอยู่แถวเนี้ยนะครับ ประเภทที่ 3 เป็นพวกที่ PE ต่ำ6-7 เท่า เห็นไหมทำไมเขาถึง 6-7 เท่าอ่ะเพราะส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นที่ ขาดทุนสลับกำไรหรือว่าเติบโตต่ำมากๆ PE ก็เลยต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นประเภทพวกนี้ คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าหุ้นน่ะแต่ละตัวมันมีระดับ PE เฉพาะตัวเนี่ยแล้วเราต้องการค้นหาเขาเนี่ยก็ให้เราใช้ฟังก์ชันสแกน โดยที่เรากำหนดเงื่อนไขตามนี้นะ อันนี้ผม ใช้ total scan นะครับ เงื่อนไขอย่างแรกที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเป็นกำไรโตก่อนเทียบไตรมาสเดียวกันคนละปีนะครับ ก็จะอยู่ในแท็บ analysis ตัวนี้นะครับ อยู่ net profit growth นี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เลือกตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ add เข้าไป อันที่2เนี่ยเราป้องกันสักนิดนึงคือผมเลือก operating cash flow ก็คือยุคนี้มันหลังโควิดใช่ไหมคือจะมีบางธุรกิจที่อาจจะไม่ work คืออันนี้ตั้งมากกว่า0แล้วก็กด add เข้าไป ก็คือขอหุ้นที่มีกระแสเงินสดอะจากการดำเนินงานเป็นบวกปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็เงื่อนไขที่3นะครับที่ผมใช้ก็คือ PE ไอ้ตรงนี้แหละคือสำคัญ ผมไปใช้ว่า PE ปัจจุบันน้อยกว่า PE เฉลี่ย 90 วัน ซึ่ง PE เฉลี่ย 90 วันน่ะก็เปรียบเสมือนกับคล้ายๆกับ คือสมมติถ้าราคาหุ้นมันลงใช่ไหมแล้ว PE เฉลี่ย 90 วันมันสูงกว่า PE ปัจจุบันก็เหมือนกับว่า มันมี upside คร่าวๆอันนี้เป็นการ คือไงเป็นการ เปรียบเทียบอะว่ามันน่าจะเจอหุ้นที่ถูก นึกออกไหมแต่ว่าเรายังเช็ค 100% ไม่ได้นะเราเช็คนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ add เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยผมไปแท็บ valuation เนี่ยไปเลือกเงื่อนไขนิดนึงขอหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยมากกว่า1ล้านบาทขึ้นไปแล้วก็สแกนออกมา เมื่อสแกนออกมาแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือว่ามันจะมี field PE อย่างนี้ใช่ไหมเราก็คลิกมันนิดนึงเรียงลำดับมันนิดนึงจากมากไปน้อยน้อยไปมาก เพื่อให้เราเห็นก่อนมันจะมีที่ PE เรียงจากมากไปน้อยน้อยไปมากเพราะว่า เราต้องการที่จะรู้ว่า P หุ้นแต่ละตัวมันอยู่ประเภทไหนไง ไทบนไทกลางไทล่างนึกออกไหมอยู่ประเภทไหน เสร็จแล้ว ให้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ร่วมกับทางขวาก็คือ PE Zone ซึ่งก็จะอยู่ในหมวด Fundamental เนี่ย Analysis เนี่ยแล้วก็ PE Zone เนี่ยแหละนะครับ วิธีการก็ง่ายๆก็คือว่าเราก็เอาหุ้นพวกนี้สมมติว่าSCGP อย่างเงี้ยนะเข้าไป เราก็จะดูว่าโดยเฉลี่ย7ปีไอ้ตัวนี้อาจจะไม่รู้ถึง7ปีแล้วTPAC แล้วกันนะ7ปีที่ผ่านมาหุ้นตัวนี้ซื้อขายอยู่ที่ PE 17-18 เท่า นะครับอันนี้คือกราฟให้ดูนะครับกราฟที่มีไฮไลท์เนี่ยคือกราฟตรงที่เขาเกิดขึ้นบ่อยที่สุด เหมือนกับว่า ถ้าโดยสถานการณ์ปกติหุ้นตัวนี้จะถูกซื้อขายอยู่ที่ PE แถวนี้ แล้วบังเอิญนะถ้าเราเจอหุ้นที่ last PE ปัจจุบันเนี่ย last PE ปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่า PE ค่ากลางของพฤติกรรมหุ้นตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้มีโอกาสเข้าข่ายแล้วว่าซื้อไปแล้วน่าจะคาดหวังกำไรได้เยอะ เพียงแต่มันมีเงื่อนไขสักนิดหนึ่ง อย่างนี้ก่อนนะ ไอ้หุ้นตัวนั้นน่ะเราจะต้องเช็คอีก2เงื่อนไข นะครับ ก็คือ หรือจะเรียกว่าเงื่อนไขเดียวก็ได้นะ ว่ากำไรในอนาคตอ่ะสมมตินะถ้าเราเจอหุ้นที่ PE สมมติว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติผมดูโรงพยาบาลแล้วกันนะ วิภาวดีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลวิภาวดีเนี่ยโดยเฉลี่ยแต่ก่อนเนี่ย PE อยู่ที่สมมติ40เท่าอย่างเงี้ย จริงๆเขาอยู่ช่วงเลนส์30กว่าเท่าถึง40เท่าแต่ PE ปัจจุบัน19เท่า ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่านะ หุ้นตัวนั้นน่ะอนาคตกำไรเขาจะไม่ลดลงเทียบกับปัจจุบัน แล้วกำไรเขายังโตอยู่เนี่ยก็ถือว่าคุณเจอหุ้นที่อัพไซด์เยอะแล้วสมมติผมยกตัวอย่าง อ๋อนี่ก็สแกนได้เยอะนะ สมมติ แต่อย่าง TCAP ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า PE ปัจจุบัน 8.5 เท่าใช่ไหมเนี่ยผมเจอแล้ว ผมไปดูหุ้น TU นะเนี่ยที่สแกนติด TU เนี่ย PE โดยเฉลี่ยเนี่ย7ปีที่ผ่านมาอยู่ที่17เท่าแต่ PE ปัจจุบัน 9.9 เท่า ถ้าเราคิดว่า สิ้นปีนี้กำไรเขายังโตอยู่นะ โตกว่าปีที่แล้วนะ แสดงว่าตัวนี้ซื้อไปแล้วจะมีอัพไซด์เยอะ อย่างเงี้ย หุ้นที่คาดหวังกำไรเยอะๆแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีปัญหาแบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาอย่างเช่นผมให้ดูหุ้นตัว อันนี้ดูแล้วตาลายเรียงตาม PE อ่ะ ผมพิมพ์ชื่อที่จำได้เลยแล้วกันนะสมมติผมดู BCH อย่างเงี้ย BCH เนี่ยปรากฏว่าโดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ย PE ซื้อขายที่36เท่า36เท่าแต่ PE ปัจจุบัน 7.9 เท่าโอ้โหคุณเมธอย่างนี้กำไรเยอะแน่เลย ปรากฏว่า เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า BCH เนี่ย กำไรสิ้นปี 65 จะดีอยู่เพราะว่า ปกติธุรกิจเขาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมครับกำไรปกติเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านถึง 1,200 ล้านแต่พอดีว่ามีเหตุการณ์โควิด ปีที่เกิดโควิดเขาก็เลยมีกำไรโตเป็นพิเศษก็คือกำไรเป็น 6,800 ล้านคำถามคือว่าถ้า กำไร 6,800 ล้านเนี่ยจะอยู่ไปได้นานแค่ไหนหมายความว่าปี 65 ยังจะกำไร 6,000 ล้านอยู่ไหมจะโตจาก 6,000 ล้านได้อยู่ไหม <laughs> หรือว่าถ้าเขาลดลงอ่ะ เขายังทรงตัวระดับสูงไปอย่างก็คือว่าเขากลัวว่าถ้ามันกำไรมันเกิดแค่ชั่วคราวเนี่ยงานจะเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะเช็คหุ้นเนี่ย ที่กำไรเยอะนะวิธีการค้นหานะสรุปอีกทีหนึ่งก็คือเราใช้เงื่อนไขสแกน โดยโฟกัสไปที่เงื่อนไข PE โดยที่ PE ต่ำกว่า PE ค่าเฉลี่ย90 วัน เสร็จแล้วเนี่ยเรามาใช้ สแกนหุ้นพวกนี้เสร็จแล้วเรามาใช้ร่วมกับ PE Zone โดยดูว่าหุ้นตัวไหนที่ PE ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยน้อยกว่า PE ค่าเฉลี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเช็คปิดท้ายว่ากำไรในอนาคตเนี่ยจะยังเติบโตจากปีนี้ได้หรือไม่แต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่กำไร อนาคตเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาเป็นเคสกำไรชั่วคราวกำไรจากสภาวะปกติ จากสภาวะผิดปกติบางอย่างเนี่ยไอ้หุ้นพวกนี้ถือว่าไม่ได้มีอัพไซด์เยอะ เราก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับสุดท้ายอัปเดต สภาวะเซ็ตสักนิดหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ SET Index ในสัปดาห์นี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่า SET เนี่ยเกิด pattern A shape แต่ว่าเป็น A shape ที่มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ถ้ากราฟรายวันผมอย่างนี้ก่อน โดยทฤษฎีดาวเนี่ยเขาทำ high ที่ 1,705 แล้วอันนี้เข้าไป 1,708 เรียกง่ายว่ามีการทำ high เกิน A shape เพราะฉะนั้นรอบการย่อรอบนี้น่าจะย่อเพื่อเป็นแนวโน้มขาขึ้น คือย่อแล้วไม่ sideway ก็แนวโน้มขาขึ้นนะ ย่อแล้วปรากฏว่าไม่น่าจะทำ low ต่ำกว่า 1,580 เอาแบบเชิงกราฟเทคนิคก่อนนะ แสดงว่าตอนนี้ถ้าย่อตรงนี้เป็นเรื่องดี ย่อแล้วจุดกลับตัวตรงนี้เราน่าจะมีการเข้าซื้อเข้าเก็งกำไรนะครับ เมื่อเราดูจาก fund flow SET Index เนี่ยเราดูจาก fund flow สิ่งที่เรากังวลก็คือว่า กองทุนเนี่ยยังกลับมาขายหนักอยู่ อย่างที่คราวที่บอกว่าเอ้ยแต่ถ้าส่วนตัวผมจะจากพฤติกรรมถ้ากองทุนยังขายหนักอยู่ผมเชื่อว่าหุ้นยังจะ sideway คิดว่ายังไม่ได้เป็น upside รุนแรง แล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็ยังซื้อโดยแนวโน้มเนี่ยซื้อมากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ สิ่งที่ต้องระวังในปัจจุบันในความคิดเห็นส่วนตัวผมเกี่ยวกับ fund flow อ่ะก็คือว่าถ้าเกิด สหรัฐเนี่ยหรือเฟดเนี่ยตัดสินใจนะครับทำ QT เนี่ยหรือเป็นการถอนเงินออกจากระบบเนี่ย สิ่งที่กังวลก็คือว่าต่างชาติอาจจะหยุดซื้อหุ้นก่อนชั่วคราวก็ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่เป็นใจอ่ะ ใช่ไหมฝืนซื้อไปก็อาจจะไม่ work อาจจะมีขายทำกำไรลดความเสี่ยงแล้วค่อยไปซื้อก็ได้ งั้นช่วงนี้มันถ้าระยะสั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะย่อตัวแต่เป็นย่อตัวที่ไม่ได้ย่อตัวรุนแรงอาจจะย่อตัวเป็น sideway หรือย่อตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นตัวที่จะเป็นปัจจัยสำคัญว่าถ้าย่อตัวแล้ว sideway นะถ้าเคส match กับ fund flow คือย่อตัวแล้ว sideway ก็คือต่างชาติซื้อต่อเนื่องแต่กองทุนขายต่อเนื่องอันนี้น่าจะย่อกลับมาแล้วก็เป็น sideway แสดงว่าสภาวะเนี้ยเราจะคาดหวังกำไรเยอะไม่ได้ซื้อแล้วเก็งกำไรระยะสั้นน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะนะครับ แต่ สมมติถ้าจะซื้อแล้วกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็แสดงว่าต่างชาติซื้อต่อเนื่องกองทุนซื้อ ต่อเนื่อง ก็แสดงว่าน่าจะเป็นการ ย่อกลับมาแล้วกลายเป็นแนวโน้มขา ขึ้น แต่ ถ้าย่อรอบนี้แล้วกลายเป็นเสียทรงไปเลยก็คือว่ากลายเป็นว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็เริ่มซื้อน้อยลงเนี่ยนะแล้วอยู่ดีๆเขาเกิดมาขายจนกระทั่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกองทุนก็ขายต่ำกว่าค่าเฉลี่ย มันก็มีโอกาสนะว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ sideway หรอกมันอาจจะกลายเป็น <laughs> เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ งั้นเป็นจุดสำคัญนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ต้องเฝ้าติดตามแล้วกันนะครับ โอเคถ้าเกิดว่า ใครมีคำถามนะครับก็ถามเข้ามาได้ถ้าไหนตอบได้ก็ตอบให้นะตอบไม่ได้ขออภัยด้วยแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าคนติดโควิดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยอะถ้าเราดูตัวเลขนะครับยังไงก็ใกล้ช่วงที่จะหยุดสงกรานต์ด้วยเป็นช่วงพักผ่อนเวลาเราเดินทางอะไรก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ